Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ดินน้ำลมไฟ สักแต่ว่าเป็นธาตุ ขอเพียงเพื่อให้กายนี้ยังอัตภาพ เวทนาทั้งหลาย ทุกข์ต่างๆ สิ่งนี้ ขอบิณฑบาตแล้วอุทิศให้แก่เหล่าปวงสัตว์ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ เหล่าเทวดาทั้งหลาย ขอให้โรคภัยไข้เจ็บ อันตรายต่างๆ จงหายมลายสิ้น กลับคืนสู่ปกติด้วยเถิด Na ma bha dha dhātumattako yāvadeva ayaṃ kāyo yāpanāya vedanānupassī dukkharassa yadidaṃ piṇḍapāto uddisena sabbabuddhānubhāvena sabbadevatā sabbarogābhayādi antarāyo vinassanti. เมื่อฟังหรือสวดจบแล้วให้ว่าตามนี้ ขอพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เอาบุญของข้าพเจ้าทุกชาติ ให้กับบิดามารดา ครูอาจารย์ เทพเทวดา เชื้อโรคในตัวข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณของข้าพเจ้า ขอให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณข้าพเจ้า ได้โปรดอนุโมทนาบุญ และอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เทอญ แม้แต่กรรมใดที่ใครทำไว้แก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมทั้งสิ้น ยกถวายแด่พระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมใดๆ ต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ จงคุ้มครองข้าพเจ้า บิดามารดา ครูบาอาจารย์ คู่ครองญาติมิตร บุตรบริวาร ตลอดจนผู้อุปถัมภ์ข้าพเจ้า ขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง มีดวงตาที่เห็นธรรม พบเจอแต่กัลยาณมิตรเทอญ